เอ่อก็ได้ไปคุยกับฝ่ายผู้บริหารเอ่อได้ระดับหนึ่งแล้วครับ เอ่อ รอรอหมดแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ ถึงถึงจะเริ่มดำเนินงานครับ เออในใน ในส่วนของตัวเองนี่นี่คิดว่า ลำพูนเป็นทีมที่มี ศักยภาพที่ดีทีมหนึ่งนะครับผมคิดว่าสามารถจะปลุกปั้นให้ทีม ลำพูนประสบความสำเร็จได้
ครับ
ในอนาคตครับ
ครับ
เออในในส่วนหนึ่งได้แจ้งกับท่านประธานสโมสรนะครับท่าน ท่านดรอุดรพันธ์ในส่วนหนึ่งแจ้งไปแล้วฮะ
ก็คือยืนยัน
เออคือท่านท่านก็สนับสนุนนะครับเพราะท่านเห็นว่าเออเรา อ่า ไปเป็นเฮดโค้ชครับท่านก็สนับสนุนฮะได้ขออนุญาตท่านในส่วนหนึ่งไปแล้วครับก็ยังเป็นนักเตะเก่าลำพูน ในในในชุดที่ฝ่ายบริหารได้เลือกไว้เป็นนักเตะ ที่มีคุณภาพในประมาณ สิบกว่าคนครับเป็นเป็นเด็กเก่าครับคงจะต้องมีมีเปิดคัด นิดหน่อยนะฮะ ใครที่มีความประสงค์ที่จะ อยากเป็นนักเตะลำพูน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมไปเริ่มดำเนินงานแล้วค่อยแจ้งข่าวอีกทีนึงครับผม
ครับขอบคุณครับ
สิ้นเดือนธันวาเนี่ยใหม่อะ หมดเมื่อไหร่ก็ไป
ยิ้มไม่เกียรติหน้ามุ้ยเลยเงินเดือนไม่มีไม่ออก